สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูยำหน่อส้ม หรือว่ายำหน่อไม้ส้มนะคะทำแบบเมืองเหนือเลย และวันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่าย ๆนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูวัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือหน่อไม้ส้มค่ะ หรือว่าหน่อไม้ดองค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเอาหน่อไม้ดองมาต้มแบบนี้ต้มไปสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ พอต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปรินเอาน้ำออกแล้วก็ล้างสักหนึ่งครั้งนะ ล้างน้ำเสร็จแล้วก็บีบน้ำออกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือหมูสับหมูสับใช้อยู่ที่ร้อยกรัมค่ะ และวัตถุดิบต่อไปก็คือใบแมงลักค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือพริกนะพริกก็ใช้แดงจินดาเขียวแดงแล้วก็หอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะเราจะเอาทั้งหมดนี้มาคั่วให้สุกค่ะ หอมแดงก็สามหัวกระเทียมก็อยู่ที่ห้ากลีบส่วนพริกก็ปรับเอาค่ะ ก็คั่วมาเรื่อยๆนะคะก็จะให้สุกประมาณนี้เลยนะ ความเผ็ดเพื่อนๆเลือกเอาได้เลยนะเผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะต่อไปเมื่อคั่วสุกแล้วก็จะนำมาตำค่ะ เดี๋ยวเราจะมีใส่เป็นกะปิด้วยนะคะพอตำมาเรื่อยๆแล้วก็ให้เตรียมกะปิไว้ใช้กะปิอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะความละเอียดประมาณนี้นะจากนั้นก็ใส่กะปิลงไปแล้วก็ตำต่อค่ะ และมาดูต่อไปค่ะจากนั้นแอดมินก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไป แล้วก็ตำต่อตำไม่ต้องแรงนะคะตำแค่พอส่วนผสมเข้ากันค่ะ เมนูนี้ก็คือเป็นเมนูของภาคเหนือนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยให้เตรียมข้าวเหนียวรอไว้ได้เลยนะ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะให้ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยจากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะขั้นตอนนี้ก็จะเจียวกระเทียมเจียวให้สีเหลืองๆค่ะแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ กระเทียมก็เป็นกระเทียมไทยก็ได้จีนก็ได้นะ เมื่อสีของกระเทียมเหลืองแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้สำหรับไว้โรยหน้าแล้วก็เหลือไว้นิดนึงค่ะจากนั้นให้ใส่หมูสับลงไป แล้วก็ผัดต่อค่ะเราจะผัดไปเรื่อยๆเลยจนกว่าหมูสับจะสุกค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับประทานแล้วไม่ทานเนื้อหมูจะใช้เป็นเนื้อไก่สับได้เลยนะ และตอนนี้หมูสับก็สุกแล้วค่ะเราใส่หน่อไม้ส้มลงไป แล้วก็ต่อด้วยน้ำล้างครกค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อได้เลยค่ะ สังเกตว่าใส่น้ำล้างครกเข้าไปเนี่ย ก็จะมีน้ำเกิดขึ้นนะคะ เราจะผัดไปจนกว่าจะแห้งนะ ต่อไปมาปรุงรสชาติค่ะ เราจะใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไปแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่น้ำปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าเราได้ความหอมจากกะปิที่เราตำกับเครื่องไว้แล้วค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันค่ะ แล้วก็ให้มีความแห้งนะ และตอนนี้ก็ผัดมาเรื่อยๆก็ได้แล้วนะคะ ส่วนผสมเข้ากันแล้ว ต่อไปอย่างสุดท้ายให้ใส่ใบแมงลักลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปจนกว่าใบแมงลักหรือว่าใบยี่ตู่ของเราเนี่ยสลดแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ และตอนนี้ผัดมาเรื่อยๆก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นปิดแก๊สและเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ต่อไปอย่างสุดท้ายค่ะ ก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำยำหน่อส้มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ